สวัสดีครับ วันนี้จะมา รีวิวนะครับผมและแกะกล่องนะครับ ตัวเข็มเกลี่ยกาแฟ Needle Distributor นะครับผมจะเป็นยี่ห้อ Muvna จะเป็นรุ่น Mantis นะครับวันนี้คือ เป็นตัวที่เพิ่งออกมานะครับผมก็จะเป็นตัว เข็มเกลี่ยผงกาแฟนะครับผมให้มันร่วนซุยนะครับผมก็ กล่องออกแบบมาค่อนข้างที่จะดูพรีเมียมนะครับตัวนี้ราคาก็ไม่แพงนะครับผมไม่เกิน สองพัน นะครับบวกลบนะครับก็ เราจะมาแกะกล่องกันหานี่คือผมได้ใช้งานมาแล้วนะครับสักระยะนะครับก็แกะกล่องเข้ามาก็จะมีเจอ บับเบิ้ลโฟมกันกระแทกนะครับแล้วก็ จะเจอ Muvna ก็คือตัวหนีบนี้เลยครับอันนี้จะมี รอยคราบกาแฟบ้างนะครับจากการได้ใช้งานนะครับ ก็ จะมีตัว ตัว แปรงขัด เศษกาแฟที่เข็มนะครับก็จะมีร่องรอยจากการใช้งานจริงๆนะครับก็ อันนี้ก็คือ มีประมาณนี้นะครับในส่วนของกล่องนะครับ ตัวนี้ก็คือมันจะมี ถ้าเราซื้อบางร้านอ่าบาง บางร้านนะว่าจะนำเข้าเองจากจีนเนี่ยเราต้องสังเกตดีครับบางร้านที่ราคาถูกเขาจะไม่ให้ ตัว ตัว ตัวนี้นะครับคือตัว ที่ แปรงชุดชุดแปรงอ่ะก็จะไม่ให้นะครับ ถ้าเป็นแบบราคาค่อนข้างถูกต้องดูรายละเอียดดีๆครับบางร้านก็คือเขาจะไม่ แจ้งรายละเอียดว่าบางร้านเขาจะแจ้งแต่เราไม่สังเกตก็คือมันจะไม่มีแถมตัว แปรงขัดนะครับ ก็ วัสดุจะเป็นอลูมิเนียมนะครับผม อย่างดีนะครับแล้วก็รูปแบบการ ออกแบบถือว่าเท่มากนะครับก็ การใช้งานก็ง่ายครับผมแค่หมุนนะครับ วางไว้บนกาแฟนะครับบน Portafilter นะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะ นะครับ ก็ เราแค่ใส่ตรงนี้แล้วก็ กดลงไปแล้วก็หมุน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 กดเข้าไปนะครับ ตัวนี้จะมันจะถอออกได้ครับก็จะเป็น แม่เหล็กนะครับแล้วก็ไว้เป็นดอซิลิงก็ได้ครับแต่จริงๆเขาก็วางไว้ให้ให้มัน ตัวเข็มให้ขยับนะครับถ้าเราไม่ใส่ มันก็ได้ครับแต่มันก็ขยับนะครับ ต้องใส่ดีกว่าครับเพราะว่า มันกัน ขยับนะครับก็ทำให้ ได้สะดวกกว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเปรียบเทียบกับอีกตัวครับจากแบรนด์ เอ็ม เอช ดับเบิลยู ที Bomber ครับที่เพิ่งออกตัวมาใหม่ครับ จะมาเปรียบเทียบว่าข้อดีข้อเสียถ้าเปรียบเทียบกับตัวตัวนี้ตัวไหนน่าใช้งานมากกว่า เพราะว่า ราคาตัว อีกตัวก็จะกระโดดไป สองพัน กลางๆนะครับ ก็จะต่างประมาณ หกเจ็ดร้อย นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็หลังจากที่ได้ใช้งานคือผงกาแฟที่ได้ก็คือ เดี๋ยวคลิปคลิปต่อไปผมจะมาเปรียบเทียบนะครับ ก็คือผงกาแฟที่ได้ก็คือมันก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วก็ข้อดีก็คือมันทำให้กาแฟของเรา รุ่นรุ่นซุยกว่าที่เราใช้เข็ม แล้วก็มันข้อดีจริงๆก็คือ มันทำให้รสชาติ อ่า นิ่งนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะ ใช้งานเข็มตัวเนี้ย สมมติว่ารอบนี้เราใช้งานหมุนไปสิบครั้งมันดีก็รอบต่อไปแล้วก็หมุนสิบครั้งเหมือนกัน มันจะทำให้กาแฟเรานิ่งนะครับ อันนี้คือข้อดีหลักๆของ พวกเข็มเกลี่ยแบบนี้ครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันสามารถที่จะปรับ สูงต่ำได้ไม่ว่าเราจะเราจะใช้บาสเกต ลึกขนาดไหนอ่ะมันก็สามารถที่จะปรับให้เข็มลึกได้นะครับ นี่คือข้อดีนะครับผม ในส่วนของ ข้อเสียที่เราที่ผมเจอก็คือหนึ่งอ่ะ ตัวที่มันค่อนข้างใหญ่มันทำให้ บาร์ที่เรา วางไว้มันต้องพื้นที่จำกัดต้องใช้พื้นที่ครับบางทีเราวางไว้ พื้นที่จำกัดอ่ะถ้าเราวางกับตัว tamper อื่นๆมันต้องเกะกะอยู่พอสมควร แล้วก็ตัวนี้ผมไม่ชอบคือมันไม่ค่อยติดฮะเวลาเรายก จะรีบๆใช้อ่ะบางทีมันก็หลุด มันจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่ครับแม่เหล็กตัวนี้ มันน่าจะทำแม่เหล็กให้มากกว่านี้หรือว่ามันจะทำให้มันติดมากกว่านี้นะครับจริงๆก็ไม่ต้อง แยกก็ได้นะครับ ตัวนี้ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ คือเวลาเราวางเนี่ย บางทีมันก็หลุดนะครับ เวลาเราวางกับ Portafilter เนี่ยบางทีมันก็หลุดทั้งสองอะ ลองไปใช้งานจริงดูนะครับมันมันบางทีมันก็หลุดนะครับ อันนี้คือข้อเสีย อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวนี้เข็มมันค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ แล้วก็ มันทำให้ หนึ่งอะมันใหญ่สองก็คือ มันดูแลยากนะครับ สมมติว่าเราหักอ่ะมันไม่มีหนึ่งมันไม่มีเข็มสำรอง แล้วก็ผมดูจากลักษณะแล้วมัน มันมันต้องสั่ง โดยเฉพาะครับ ก็คือ อันนี้คือข้อเสียอีกอย่างหนึ่งครับ แต่อีกตัวเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบในส่วนของเข็มนะครับ ก็หลังจากที่จะใช้งานก็ถ้าเทียบกับราคาผมว่าก็คุ้มค่านะครับ ถ้าใครมีพื้นที่ไม่จำกัดสามารถวางตัวนี้ได้ แล้วก็ที่จริงมันต้องวาง เฉพาะของเขาก็มันจะวางแบบช่องอะไรต่างๆไม่ได้ครับ มันใหญ่มากนะครับ แล้วก็ข้อข้อเสียอีกอย่างนึงก็คือไอ้ตัวนี้มันไม่ค่อย เก็บเท่าไหร่ครับ บางทีมันก็หลุดอ่ะบางทีมันก็ลงเองนะครับ คือมันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ น่าจะเป็นแบบแม่เหล็กนะฮะไว้ดูด อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ จากการที่ลองใช้งานตัว Muvna Mantis ตัวนี้นะครับ ถ้าใคร อยากสอบถามเพิ่มเติมตัวไหนก็คอมเมนต์มาได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการ รีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ